30แจ๋วก่อนแล้วกัน มามัดรวมอยู่30ยังแจ๋วมา โดดด้วยเพลงไม่ค่อยน่าโดดเท่าไหร่ พอทราบอายุควันตาน้องอย่าโดดแม่อย่าโดดพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ อ๋อ20 70ทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงตาน้องเอ้ยขาวจางขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว70 20 50ยังแจ๋วแจ๋วจะจอหน้า จี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ้ยมามันเอามาตอน5 ขวบไม่เกินนี้ โอ้ยแม่แก้ม5 หยิบ ยังสวย เต้นลูกเต้นไหมเต้น ไปไหนแม่ให้ออกมาแล้วเต้นเลยลูกไปกลับไปโดนหยิกนะโดนหยิก ไหนขอเสียงคนไม่เกิน18หน่อยสิ โอ้โหมีแต่วัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันทั้งนั้นเลย เพื่อนกัน เหลือ18โอ้ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปริบปริบ น้องอายุ100อ่ะแม่ เริ่มหนักขึ้นทุกวัน สวย ยังเต่งยังตึงตึงตาน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยมาป่วยยังมองตาแป๋ว อาโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว5 ขวบยังแจ๋ว80แจ๋วจะจนหน้า จีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ้ยมามันเอามาตอน70 20แม่แก้ม8 หยิบ 20ก็ยังสวย และเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมกลับมาร้องเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับ จำเนื้อไม่ได้แล้ว อันนี้ลูกใครเนี่ยครับ คนไหนแม่หนูอะ นึกว่าลูกอั้นโอ้ตายแล้วหน้าเหมือนเลย แหมลืมลูกตัวเองเขาบอกให้เราหลังเวทีไง หลานย่าหาย่าลูกไป ย่าเพียบไปลูกย่ากับอาม ไป ก่อนจะไปเพลงช้านะครับฝากสักนิดหนึ่งเรื่องรถ ใครจองรถวันนี้ มีลุ้นรับสร้อยคอทองคำและ gift voucher นะครับพร้อมประกันภัยแล้วก็ล้อแม็กด้วยหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะครับผมจำได้ประมาณนี้ที่อ่านมานะครับแล้วก็คือแถมเยอะฝากด้วยนะครับฝากจองด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าและไปขับซิ่งด้วยกันนะ